สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับรอบจิบกาแฟเบากับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับสามร้อยเหมือนเดิมพี่เนี่ยพร้อมส่งทุกรายการเนี่ยไม่มีค่าจะส่งใดๆทั้งสิ้น เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นมาแต่เริ่มต้นเลยพี่เนี่ยครับก็โทรเข้ามาผมได้เลยเนี่ยครับฮะไม่ต้องอะไรกันแล้วพี่นะเช้าๆเนาะนะครับลองดูสิพี่นะเมนนี้มีอะไรบ้าง เริ่มเลยแล้วกันพี่นี่ครับรายการแรกพ่อโตบางกระทิงครับพี่อันนี้เก่าถึงยุคแน่นอนผมว่าน่าจะเป็นเอ่อเนื้อผงพุทธคุณนะนะครับพ่อโตบางกระทิงครับพี่นี่ครับอาจจะเป็นเอ่อกรุทับข้าวหรือเปล่า อันนี้เก่าแบบเอ่อเก่าแบบไม่ต้องรื้อฟื้นนะครับนะเก่าจริงเก่าจังเลยแบบนี้นะครับอันนี้เดิมๆแน่นอน เห็นไหมเนื้อ จริงๆถ้าเนื้อแบบนี้พี่นะเป็นเนื้ออะไรที่เข้าใจได้ง่ายนะครับไม่ต้องไปซับซ้อนพี่นะครับพระฟอร์มเขาธรรมชาติอยู่แล้วพิมพ์สมาธิสามร้อยบาท นะครับพระผงก็ดูผีพี่น้ำหน้าเอาไปใช้พุทธคุณนะครับนะเม็ดมวลสารนี่เอาเวลาส่องเข้าไปเห็นชัดๆนะครับได้เห็นชัดๆแบบไม่ต้องปิดบัง อืมชัดเจน เห็นไหม ชัดเจน เอา สามร้อยบาทนะครับโอ้พี่เอ้ยวัดพระพิมพ์วันทา ดูเนื้อหามวลสารแล้วกันนะครับวัดพระพิมพ์วันทานะครับพี่ดูเนื้อหามวลสารแล้วกันพี่ เนี่ยเป็นไง สุดจริงๆนี่ครับพิมพ์วันทานะ ดูเนื้อดิพี่นี่ครับเนื้อชัดเจนสักขนาดนี้ สามร้อยบาท นี่ครับตะกรุดหลวงพ่อทบครับพี่นะนี่หลวงพ่อทบนะ น่าจะเป็นสามกษัตริย์พี่นะตะกรุดสาลิกาดูเชือกดิพี่ สาลิกา หลวงพ่อทบนะพ่อทบเพชรบูรณ์เนี่ยพี่ โอ้โหเชือกแทบเปื่อยแล้วนะครับไม่เอาก็ไม่ได้แล้วสามร้อยอ่ะ นี่ครับเออไม่เอาก็ไม่ได้แล้วพี่ราคานี่นะสามร้อยพี่พอเขียนนะครับเนื้อสวยๆพี่นะครับเนี่ยเนื้อดูง่ายพี่นะครับหลวงพ่อเขียนเอามาแบ่งปันให้นะครับเหรียญกลมของท่านนะครับได้มาหนึ่งเหรียญนะครับหลวงพ่อเขียนกับพี่เสาห้า เนี่ยพี่พื้นผิวเป็นเหรียญแบบนี้น่าใช้ แนวน่าใช้น่าเก็บน่าศึกษาและน่าสะสมครับพี่หลวงพ่อเขียนนะ เสาห้า สามร้อยบาทนะครับเสาห้านะสามร้อยเสาห้าสามร้อยแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้โอ้โหนี่ก็นี่ก็จี๊ดจริงพี่นะครับลงรักปิดทองไว้เลยเนี่ยพระเปิมนะลงรักปิดทองไว้เลยพี่นี่ครับสวยสวยนะครับพี่ดูเนื้อด้านหลังเลยนะครับดูช่วงร่องรอยการลงรักดิ เห็นไหมลงรักปิดทองนี่คือพระที่เดิมได้ธรรมชาตินะสามร้อยบาทเนี่ยครับสามร้อยไปได้ปู่ฤาษีมาองค์นึงครับพี่นะพี่ดูนะนี่ความแห้งความเก่านะครับเก่าจนขึ้นมาเป็นจ้ำๆเลยไหมจ้ำส้มๆอ่ะนี่คือจ้ำที่ว่าพระหิ้งนะนะครับพระหิ้งพี่ๆน่าจะมองออกนะครับว่าเคยเห็นพระสมเด็จที่วางไว้บนหิ้งนานๆไหมเขาจะมีจ้ำเป็นอย่างเงี้ยนะจ้ำเหมือนจ้ำจ้ำผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะแดงๆส้มๆเนี่ย เขาจะขึ้นกับพระผงพระพวกพระผงพระอะไรเงี้ยนะเขาจะขึ้นนะ เนี่ยจ้ำๆเนี่ยพระหิ้งพี่เอาสามร้อยปู่ฤาษี อันนี้มาเป็นคู่เลยพี่นะครับเอ่อพระหลวงพ่อเงินนี่เป็นห้วยเขนนะ นะครับหลวงพ่อเงินเป็นพระแผงตัดครับพี่นี่ครับอันนี้ห้วยเขนนะครับเอา เอาสามร้อยบาทถุงนี้นะนะครับใช้คำว่าถุงนะนะครับไม่ได้องค์เดียวนะถุงนี้นะ สามร้อยบาท จัดถุงให้เลยดีกว่า นี่พี่นะครับจัดถุงให้เลยเนี่ยเอาไปสามร้อยบาทนะครับจัดถุงให้นะครับแบ่งให้แล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นอ่านารายณ์ทรงปืนนะครับเป็นพวกเป็นพระเป็นพระกู่ลพบุรีอ่ะนะครับในแนวของอ่าลพบุรี เห็นไหมในแนวของลพบุรีดูง่ายด้วยพี่ นะครับลพบุรีจบง่ายสบายตาครับพี่นะพระกู่ลพบุรีนะ ลพบุรีเอา สามร้อยบาทนะครับลพบุรี ลพบุรีสามร้อย อ่าลพบุรีสามร้อยพระร่วงครับพี่นะครับพระร่วงนะ เนี่ย นะครับพระร่วงเนื้อชิน เห็นไหมดูเนื้อดิ พระร่วงเนื้อชิน นี่พี่นะครับโอ้โหเนื้อไง เนี่ยพระร่วงหลังรางปืนเนื้อชินสามร้อย พระร่วงสามร้อยนะครับแล้วก็คะแนน อันนี้จะเป็นคะแนนวัดระฆังนะเนี่ยดูดิ แต่พิมพ์คล้ายวัดเกตเนาะใช่ไหมนะพิมพ์คล้ายวัดเกตพี่ดูฐานในฐานเราเป็นเส้นเป็นชั้นเลยคู่นี้สามร้อย เนื้อเนื้อปฏิเสธไม่ออกเลยพี่จัดมาเป็นคู่อีกแล้วสามร้อยบาทนะครับแบ่งปันกันนะครับเออไหนแบ่งได้เราก็แบ่งปันกันไปพี่นะครับเอ่อองค์ต่อไป นี่เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อแช่น้ำมนต์นะครับหลวงปู่ อันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับนะหนึ่งในสิบสามพิมพ์หลักใช่ไหมเนี่ยแช่น้ำมนต์เนี่ยพี่นะครับเป็นพิมพ์ปกเอ่อเป็นพิมพ์พระคง สวยนะครับสามร้อยราคาจริงเป็นราคาที่เอ่อแบ่งปันนะสามร้อยบาทนะครับแช่น้ำมนต์เนี่ยพี่หนึ่งในสิบสามพิมพ์หลักหลวงปู่โต๊ะนะแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็นเตารีดนะครับอันนี้หล่อวัดเนื้อเหลืองชัดเจนมากนะครับหลวงปู่ทวดนะพี่นะเอ่อหล่อวัดนะครับเนื้อเหลืองชัดเจน เห็นไหม เนี่ยหล่อวัดนะพี่นะ เอา เอาไป สามร้อยบาทนะครับโอ้โหราคาแบบแบ่งปันกันพี่แล้วก็องค์นี้ นี่ครับ เห็นไหมดูดูความเอ่อเขาได้ดูความ ดูความหนึกนุ่มนี่ครับนะฐานแซมครับพี่ เนี่ยดูพิมพ์เด้ ดูพิมพ์ดูความหนึกนุ่มได้นะไม่ใช่พิมพ์แบบทั่วๆไปนี่ครับนะทั่วๆไปเราไม่เอาอยู่แล้วนี่ดูเนื้อเนี่ย หนึกเลยหนึกราคาแป้งเดิมด้วย ใช่ไหมพี่พี่หนึกแรงค่าแป้งเดิมด้วย สามร้อยบาทนะครับฐานแซมนะนะครับฐานแซมฐานแซมแล้วก็นิยมเลยพี่ดูเนื้อเนี่ยอมเขียวเลยเป็นไงสาแดงขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดขึ้นมาเป็นจ้ำในพี่นะนะพิมพ์นิยมพิมพ์ เอ นะ แล้วดูโลหะจ้ำแดงขึ้นมาเป็นเม็ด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 พี่นะโลหะแห้งโลหะเก่า นะครับโลหะแห้งโลหะเก่าตะไบเดิม สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดนะพี่นะนะครับอันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับอันนี้เป็นว่านเก้าเจ็ดนะครับพิมพ์กลาง นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางเก้าเจ็ด นี่แหละพี่นะครับแล้วสิ่งที่ตามหาอ่าเพชรหน้าทั่งนะครับแบบจะมีสีทองทองไหมเขาเรียกแร่เพชรหน้าทั่งนะครับแล้วโรยด้านหลังชัดเจนมากองค์นี้ สามร้อย สามร้อยบาทนะครับเก้าเจ็ดพิมพ์กลาง นะครับสามร้อยสามร้อยแล้วก็นะครับองค์นี้องค์นี้ก็สวย อ่าองค์นี้เป็นหลวงพ่อผางนะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตครับพี่นะครับเหรียญใช้เหรียญช้ำเหรียญเออเขาเรียกเหรียญใช้หน่อยนะครับแต่เดิมจริงๆพี่ได้เดิมได้ธรรมชาติเลยนะครับแล้วเหรียญเขาใช้หน่อยแต่อยากจะบอกว่าพี่ได้เดิมเลยล่ะ เห็นไหมพี่ได้เดิมเลย สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อเนื้อชินตะกั่วนะครับหลวงพ่อเงินบางคลานครับพี่ เป็นเนื้อชินนะชินเขาแห้งชินเขาเก่าชินเขาร้าวเขารั่นนะครับนะชินแห้งชินเก่าชินร้าวชินลั่น เนี่ย ปริแย่เลย สามร้อยบาท นะครับอันนี้เป็นพระรอดนะครับพระรอดโอ้โหเนื้อแบบแหมดูเนื้อพระรอดเด นี่ดูเนื้อพระรอดเด พระรอดเอาเอาสามร้อยพี่ พระรอดนะสามร้อยบาทนะครับ พระรอดสามร้อยนะครับองค์นี้ก็จะเป็นของเอ่อเหรียญพระพุทธชินวงศ์ครับพี่นะครับเหรียญพระพุทธชินวงศ์นะนะครับอันนี้เป็นวัดปากคลองครับพี่สองสี่เจ็ดแปดสามร้อยน่าจะได้ไหม สามร้อยบาท นะครับโอ้โห เหรียญเหรียญนี้สามร้อย สามร้อยแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เนื้อสวยนะนะครับอันนี้ครูบาวังนะครูบาวังเหรียญเสมานะครับเหรียญนี้ได้เดิมด้วยพี่นะครับเหรียญแท้ดูง่ายนะครับเหรียญครูบาวังแต่อย่างว่าแหละพี่ๆจะศึกษาหรือสะสมหรือเปล่าราคาสามร้อยผมว่าไม่น่าพลาดด้วยนะนะครับปีศูนย์แปดนะครับบ้านเด่นนะครับศูนย์แปดนะจังหวัดตากพี่ สามร้อยบาทราคานี้น่าน่าไขว่คว้านะครับเป็นราคาที่เราแบ่งปันกันนะครับราคาที่น่าไขว่คว้าแล้วก็องค์นี้องค์นี้จะเป็นพิมพ์ล้มลุกครับพี่นะครับเป็นพระพุทธล้มลุกนะพี่นะเจ้ามานะท่านเจ้ามาครับพี่ สามร้อยบาทนะครับโอ้โหดูการแต่งดิ นะครับพี่ดูการแต่งดูคราบขี้เบ้ายังอยู่เลยพี่นะครับคราบขี้เบ้าการหล่อยังอยู่เลย สามร้อยบาทนะครับโอ้โหราคาเดียวรวดๆไปเลยนะปู่อิ่มวัดหัวเขาครับพี่นะครับช้างหล่อโบราณหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขา นี่พี่ดูกระแสเนื้อดิเนื้ออย่างกระแสหลวงพ่อเงินบางคลานเลยนะนะครับกระแสเนื้อท่านนะอย่างกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยพี่ โอ้สวยเดิมธรรมชาติจริงๆสามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้สวย นี่ นะครับนี่เป็นเจ้าสัว อันนี้เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ เจ้าสัวสามร้อย หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว สามร้อยบาทนะครับเจ้าสัวเจ้าสัวสามร้อยครับพี่เนี่ยอันนี้จะเป็นเอ่อพระอะไรนะสมเด็จย่าปะเนี่ย อันนี้ผมได้บ้านๆหิ่งๆเลยดูดิฝุ่นยังเกาะติดอยู่เลยพี่เนี่ยเออฝุ่นยังเกาะติดอยู่เลยพี่เนี่ยมีอุดกิ่งด้วยนะแต่พระกิ่งสมเด็จย่าไหมเนี่ยพี่ลองดูนะ ภาพได้ธรรมชาติเนี่ย สามร้อย สั้นๆนะสั้นๆง่ายๆแล้วก็นี่เป็นชุดเล็กนะครับนะชุดเล็กชุดนี้ก็จะมีเอ่อเป็นพระเป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยมเป็นพระแท้ๆนี่แหละพี่นะบางทีชุดเล็กก็จับรวมๆกันใส่ไว้นะครับเออก็จับรวมๆกันใส่ไว้พี่ดูเนื้อดิ เนี่ยต่อละองค์ไม่ใช่พระไม่ใช่พระเก๊นะครับนี่พระแท้นะครับแต่บางทีชุดเล็กพี่แล้วจับยัดใส่ให้เลยนะเป็นเม็ดๆนะ เนี่ยมีอยู่สี่องค์นะนับชุดเล็กก็จะมีพระพิมพ์รูปทรงสามเหลี่ยมบอกผมแบบนี้แล้วกันมีอยู่สี่องค์เอาไปสามร้อย พระแท้พี่ชุดเล็กบางทีเราก็เกินก็เรียกเกินความรู้เราแบ่งปันกันไปเนี่ยเออเกินความรู้เราก็แบ่งปันกันไปพี่เนี่ยอันนี้จะจะเป็นวัดนางสาว ด้านหลังหลังยันนูนนะวัดนางสาว อันไหนเกินความรู้จัดให้เลยพี่ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็ หลวงพ่อโบยนะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อโบยครับพี่สาขึ้นเป็นแดงเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเลยไหม นะครับสมเด็จหลวงพ่อโบยพี่พ่อโบยเอาเอาสามร้อย หลวงพ่อโบยวัดมะนาว สามร้อยบาทนะครับสมเด็จหลวงพ่อโบยนะครับน่าน่าใช้อ่าน่าใช้แล้วก็อีกองค์นึงพี่นี่เป็นเอ่อปิตาหลวงปู่โตครับพี่ดูความเก่าแล้วกันพี่ดูอยากย่ายดูความเก่าดูความแห้งนะครับได้ดูอยากย่ายดูหลังยันดวงนะพี่นะอันนี้เหมือนเม็ดมวลสารนะจริงๆเลยตรงนี้นะเนี่ยเขียวๆนะ เอา สามร้อยบาทนะครับปู่โตครับพี่ แล้วก็เตารีดเนี่ยอันนี้จะเป็นเตารีดของหลวงปู่ทวดเลยพี่เนื้อแดงนะพี่นะเนื้อเขาเรียกว่าอะไรเนื้อแดงอมส้มไปแล้วอะอมออกน้ำตาลอมแดงเลยพี่เอ้ยนะครับแล้วดูเนื้อดิรอยตะไบหลังนี่ผิวเลยอะเนื้อเออรอยตะไบหลังนี่ผิวเลยอะ โอ้เจอแบบนี้พี่นะหัวใจละลายเนี่ยครับช่วงเช้าๆด้วยหัวใจละลาย สามร้อยบาท นะครับสามร้อยเท่านั้นที่หวั่นไหวเนี่ยครับไปต่อดิพี่เนี่ยครับนะโอ้โหดูเต่าแล้วกันพี่ เป็นไงไข่เป็นไงพี่เนี่ยครับนี่เนื้อตะกั่วนะนะครับเต่าอะพี่มีรอยจานไหมบางทีกรอบเก่ามองไม่เห็นเลยนะไอ้อย่างนี้ยังยังพอได้เห็นรูปร่างก็เลยไม่ได้ระเบิดออกนะครับเพราะว่ายังยังพอเห็นอยู่จะได้รู้ว่าเราเก่าจริงสามร้อยบาทนะครับเต่าเต่าพ่อเงินไหมพี่นะไม่พ่อเงินก็ปู่สุขอะนะครับบางทีเราก็ไม่ไม่ไม่รู้จริงก็ไม่กล้าพูดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ อันนี้เป็นปก นะครับสำหรับองค์นี้นะเป็นเป็นปกครับพี่นะครับเหมือนมีรอยจานเห็นไหมจานแผ่วๆด้านหลังเห็นไหม เห็นรอยขีดๆไหมตรงกลางน่ะ รอยจานนะครับ สามร้อยพี่เป็นปกนะครับนะเป็นปกมะขามของหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับอันนี้จอบอะพี่นะครับจอบจันแจ๊ะโอ้โหดูกระแสเนื้อดิพี่ นี่คือกระแสเนื้อหลวงพ่อเงินบางคานนะ นะครับนี่คือกระแสเนื้อพ่อเงินบางคาน สามร้อยบาทนะครับจันแจ๊ะน่าจะเป็นจอบจันแจ๊ะนะแล้วก็เล็บมือพี่ นี่เนื้ออย่างสวยเลยดูเนื้อดิ เล็บมือ เอ่อองค์นี้ เอาแบบว่าหลวงพ่ออ้นบางจากเนี่ยครับเล็บมือพ่ออ้นนะเอาสามร้อยพระสวยดูง่ายด้วยได้สวยด้วยไม่บินด้วยสามร้อยบาทนี่ครับพ่ออ้นบางจากครับพี่น่าไว้ใช้นะสมเด็จท่านหาไม่เจอก็เอาเล็บมือไปใช้ได้ นี่ครับพี่จิตรลดา นี่ครับจิตรลดาเนื้อนี่ดูเนี่ยดูเนื้อเนี่ยดูเนื้ออ่าดูเนื้อดูมวลสารก่อนพี่เนี่ยพี่พี่ลองดูเนื้อดูมวลสารก่อนนะจิตรลดานะพี่นะดูเนี่ยดูทองเนี่ยข้างหลังแห้งแก๊กเลย จิตรลดา สามร้อยบาท นะครับนี่พระนี่คือพระใช้งานจริง สามร้อยบาทนะครับ องค์นี้ครับพี่ในสำหรับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโอภาสีนะครับหลวงพ่อโอภาสี เนี่ย สองสี่เก้าเจ็ดแล้วหลวงพ่อโอภาสีสวยเดิมธรรมชาติ สามร้อยบาทนะครับพ่อโอภาสีนะครับสามร้อย พ่อโอภาสีแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเม็ดน่าจะน่าจะเป็นของหลวงพ่อท้าวานงครับพี่นะลูกอมนะ หลวงพ่อทับครับพี่นี่อยู่ในเลี่ยมด้วยเอาห้าร้อยพี่เม็ดนี้นะเม็ดเดียวเนี่ยราคาเดียวๆมาเลยพี่ เนี่ยครับราคาเดียวๆมาเลยพี่ ห้าร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้เลยสำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินเนี่ยพี่เนี่ยอันนี้ท้ายน้ำโอ้โหเก่าแบบเก่าแบบแห้งเลยดีกว่า ดูเนื้อดิ เนี่ยดูเนื้อดูคราบดิ เห็นไหม เก่าแบบแห้งเลย ท้ายน้ำครับพี่หล่อโบราณ สามร้อยบาทนะครับท้ายน้ำนะอันนี้จะเป็นชุดนะพี่นะชุดหลวงพ่อพิงค์ นะครับชุดหลวงพ่อพิงค์ครับพี่ นี่ นะพ่อพิงค์บางมะกอกนะโอ้พี่ดูเนื้อดิ ชุดหลวงพ่อพิงค์ครับพี่ โอ้โหแวเนื้ออันนี้เนื้อจบเลยพี่ดูง่ายๆสบายตาพี่นะหลวงพ่อพิงค์นะ เอาไปสามร้อย สององค์เลยนะเอาไปสามร้อยผมแบ่งให้นะครับเออผมแบ่งให้แล้วก็องค์นี้พี่พายคู่นะครับพายคู่เนื้อเป็นชั้นเลยพี่เนื้อแดงด้วยนะนะครับเนื้อเป็นชั้นเนื้อแดงๆเลยพี่นะครับพายคู่นะ นี่พี่นี่ครับเนื้อสวยนี่ครับอันนี้อยู่ในถุงซีลก่อนนะครับนะเออว่าร่องรอยความเก่าความแห้งแกบหลุดร่อนนะครับร่องรอยความเก่าความแห้งแกบหลุดร่อนนี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อจี๊ดจริงนะครับเนื้อเป็นชั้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 นเลยพี่ นะองค์นี้เอาไป สามร้อยบาทนี่ครับแบ่งปันกันไปนะพี่นะเช้าเช้าแล้วก็หลวงพ่อพัดครับพี่ นะครับนะหลวงพ่อพัดดูเนื้อเนี่ยกสิณ แนววัดใหม่ครับพี่ แนวพ่อพัดวัดใหม่ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่จอบนะครับอันนี้เป็นจอบหลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อไปโอ้โหดูเนื้อดิพี่นะครับคาบเขียวขึ้นเลยนะครับคาบเขียวคาบเผือกคาบไคลขึ้นเลยพี่ จอบหลวงพ่อไป นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับสองสี่เดี๋ยวพี่นะดูเนื้อเนี่ยโอ้โหสองสี่กว่าพี่ดูเนื้อแล้วกันกระแสเนื้อสุดยอดนะครับจอบหลวงพ่อไปนะ พ่อไปเอาสามร้อย เพราะไปสามร้อยบาทนะครับเราก็อีกองค์นึงครับพี่นะองค์นี้องค์นี้เนื้อสวยนะครับนะคราบเดิมอ่าองค์นี้เนื้อสวยคราบเดิมนะครับ ดูเนื้อได้เลยพี่นะครับองค์นี้จะมีตายางด้านหลังด้วยนะ บางๆแผ่วๆพี่ เห็นไหมตายางบางๆเนี่ยพี่นะเนี่ยเห็นไหมดูตายางเลย แทบจะไม่เห็นเลยแต่ยังเห็นอยู่นะเห็นไหมยังเห็นนิดๆแผ่วๆพี่พระแขวนพระใช้มากรอบแบบนี้เลยห้าร้อยบาทเนี่ยครับนะองค์นี้ขอห้าร้อยเนี่ยครับตายางบางครับพี่ขอห้าร้อย เนี่ยครับบางๆเบาๆไปพี่เนี่ยครับห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะพี่นะนะขออนุญาตเขียนราคาไว้เลยนะครับเหลือแค่สี่ห้ารายการแล้วนะครับแล้วองค์นี้ก็จะ ขุดสาครับพี่ เห็นไหมขุดสาดูเนื้อเนี่ย หนึกมาละ นี่ขุดสาพี่ดูเนื้อได้เลยเนี่ย เดิมๆพี่แล้วขุดสาเอา สามร้อยบาทนะครับ ถ้ากระดานครับพี่นะครับถ้ากระดานอันนี้เนื้อสวย ฟอร์มเดิมทองเดิมด้วยเห็นไหมถ้ากระดานนะครับนะโอ้โหพี่ไงขึ้นมาเป็นจ้ำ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 เลยพี่เห็นไหมนะครับท่ากระดานนะ นี่เป็นไงนะครับทองเดิม ขึ้นมาเป็นจ้ำเลยเอาไป สามร้อยบาทนะครับถ้ากระดานทองเดิมนะพี่นะครับถ้ากระดานทองเดิมนะ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็โอ้โหเหรียญอันนี้เหรียญเหรียญเหรียญสุดจริงพี่ดูเนื้อเนี่ยนะพ่อเดิม นะพี่ดูผิวพื้นผิวพ่อเดิมเนี่ยออกแดงเลยนะนะพื้นผิวพ่อเดิมนะนะครับดอกจันโค้ง สองสี่แปดสองดอกจันโค้งนะครับอันนี้บล็อกนี้จะมีเม็ดจุดไข่ปลาตรงกลางยันเห็นไหม มีเม็ดไข่ปลาด้วยเห็นไหม เอาห้าร้อยบาทนะพี่เนี่ยครับสองสี่แปดสองนะครับอันนี้เหรียญเหรียญได้เดิมเลยเนี่ยเอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเดิม นะครับนะสองสี่แปดสองครับพี่เหรียญแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับโอ้แบ่งปันยามเช้าจริงพี่นะมามาแบ่งปันกันยามเช้าจริงพี่เอาไปห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยนะพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับอันนี้เป็นยอดขุนพลครับพี่ลพบุรีนะดูเนี่ยทองเดิมจากกรุเนี่ย คือพระเขาอาจจะใช้หน่อยพี่พระบางเชียบเลยนะครับยอดขุนพล ลพบุรีพี่ โอ้โหพระบางมากนะไม่ใช่บางธรรมดานะบางบางพี่เนี่ยสำหรับองค์นี้นะ เอาสามร้อย นี่สั้นๆเลยพี่ สามร้อยบาท นะครับ สามร้อยแบ่งปันพี่นะครับเออสามร้อยแบ่งปันแล้วก็องค์นี้ หลวงพ่อพรหม นะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อรูปหล่อในพิดารูปหล่อหลวงพ่อพรหมโอ้โหพี่ดูการปั๊มดิ นะครับพี่ดูการปั๊มดิหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ นี่ดูเส้นในร่องตัวหนังสือดิ หลวงพ่อพรหมเอาสามร้อยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อคล้ายๆยอดธงอะพี่นะครับจริงๆเลยเป็นพระชัยนะนะส่วนตัวดูเป็นหลวงปู่บุญเลยนะนะครับพระชัยครับพี่อันนี้คือค่าเบ้าเดิมเลยนะครับค่าเบ้าเดิมอยู่ในเลี่ยมแบบธรรมชาติเลยพี่นะครับค่าเบ้าเดิมอยู่ในเลี่ยมธรรมชาติเดิมๆสามร้อยบาท นะครับพระชัยแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่เนี่ยวัดเกตนอกพิมพ์ ถ้าเนื้อนี้ไม่ตุบตับก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วพี่ดูเนื้อดิวัดเกตนอกพิมพ์ เห็นไหมนอกพิมพ์นะ นี่ดูเนื้อเนี่ยวงแขนเนื้อหนึกเนื้อนุ่มดูง่ายสบายตาพี่เนี่ยครับเนื้อหนึกเนื้อนุ่มดูง่ายสบายตารอยปูไต่รอยหนอนด้นเนี่ยครับนี่คือร่องรอยธรรมชาติเขาเลย เอาสามร้อยบาท นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่พี่ๆสนใจรายการไหนนะครับนะเน้นย้ำพี่นะโทรหาผมใครไวใครได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ